Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ก็เป็นอีกเพลงที่คุณผู้ฟังเลือกมานะคะ Lonely นะคะของ Lust ค่ะ เห็นข่าวในทีวีเขาบอกว่าวินจักรยานยนต์ซิ่งหนีตำรวจรถพุ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถอ่ะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นนะ ก็ไม่รู้ทำไมต้องหนีตำรวจอ่ะอันนี้เราไม่มีใครตอบได้ถูกไหมอะไรที่ทำให้เราต้องหนีตำรวจ เกิดอะไรขึ้นล่ะตำรวจจะจับเพราะอะไร แต่มันก็ไม่รู้เลยเนาะแต่การที่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะมันก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้น เอ๊ะเขาจะจับอะไรแล้วเห็นท่าทางที่จับนี้แบบ อุยตายแล้วแรงพอใช้ได้อุยตายแล้วมีฟาดด้วยเพราะว่าเขาคงดิ้นเนี่ยนะคะก็คงมีการขัดขืนกันนิดนึงสิ่งที่น่าสนใจค่ะ WHO เขาก็เลยจัดให้เราควรจะรับเกียรตินี้เหรอมันใช่เกียรติหรอ เขาไม่ได้เกลียดเราแล้วมันเป็นเกียรติไหม ไม่อะค่ะ WHO จัดให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ให้ทายของโลกนะคะ คุณฟังห้ามไปเซิร์ชหาให้ทายว่าเขาจัดให้เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกระหว่างนี้อ้อมจะพูดของเรื่องเงินก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังเอาเรื่องเงินก่อนอ้อมจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกับคุณผู้ฟังเอาไว้เป็นระยะระยะอันนี้มาฟังในเรื่องนี้ว่า ถ้าคุณสนใจในสิ่งที่ อ้อมก็ได้ลุ้นก็สนุกมาก ออมสินเขาจัดเต็มคุณผู้ฟังคุ้นไหม ผู้โชคดีเงินล้านอาจจะเป็นคุณเพราะอะไรคะออมสบายแล้วก็ยังคงลุ้นสนุกกับสลากออมสิน2ปีทั้งใบสลากและดิจิทัลนะคะลุ้นรับอภิมหารางวัลมูลค่ารวม80ล้านบาทรางวัลที่1มูลค่า30ล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่า50ล้านบาทฝากครบ2ปีนะคะรับดอกเบี้ย 1.20 บาทต่อหน่วยพิเศษบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มไม่เสียภาษีตั้งแต่วันนี้ถึง30พฤศจิกายนหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังฝากเลยง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะอันนี้มันก็ดีตรงที่ ยังไงดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.20 และระหว่างทางเกิดได้30ล้านมาโอ้ยกลัวจะทำตัวไม่ถูกจังเลยเนี่ย รู้สึกว่าเห็นไหมเวลาที่เราแค่คิดว่าเราจะซื้ออะไรหรือทำอะไร จะรู้สึกว่าตายแล้วถ้าได้รางวัลใหญ่จะต้องใช้อะไรบ้างนะทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้ต้องให้ใครเท่าไหร่แบ่งตรงไหนดีนะเริ่มต้นซื้อก่อนจ้ะอ่ะมีคนตอบมาเยอะแยะว่าอันดับที่1ถามว่าถ้าระดับโลกอย่าให้เกียรติตัวเองถึงขั้นอันดับ1เลยค่ะคุณผู้ฟังเอาแค่อันดับ9ก็พอ เป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเป็นอันดับ9ของโลกนะคะ แยกที่มันสัญจรหนักหนาสาหัสของเวียดนามคุณผู้ฟังถ้าใครเคยไปเวียดนามมันจะมีแยกวัดใจอยู่ใช่ไหมคะที่แบบอ้าวพรวดพลาดพรวดพลาดมอไซค์มาเลยมา เราว่าตรงนั้นดูวุ่นวายแล้ว แต่แรงของเขายังดีกว่าเรานะคะเขาอยู่ดีกว่าเรา เราก็เลยเท่ๆไปตรงที่อันดับที่1ของเอเชียคือเราค่ะ และอันดับที่1ของอาเซียนก็คือเราค่ะคุณผู้ฟังและส่วนใหญ่ของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจะเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกเอาไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังและบางทีอ้อมก็เชื่อว่าเราระวังแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ระวัง และนอกจากไม่ระวังแล้วชอบไฟและปะทะ และหันมาด่าอันนี้ก็พยายามงับตัวเองให้ใจร่มๆกันนะคะคุณผู้ฟังเก็บชีวิตของเราไว้ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจเวลาต้องเข้าสังคมในระดับหนึ่งถ้าเราเป็นคนไม่ค่อยดื่มแต่จะโดนบังคับให้ดื่มโดยบอกว่าเฮ้ยดื่มหน่อยมันจะได้สนุก ตั้งแต่ บังคับมาก็ไม่สนุกแล้วเนี่ยแหละค่ะน่าสนใจเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคุณผู้ฟังย้อนหลังได้เลยค่ะทุกช่องทางที่ทำได้เข้าไปฟังเข้าไปดูค่ะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มค้นหาจุดไปรษณีย์ไทยใกล้คุณที่ LINE นะคะ @ThailandPost เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้ Propolis Plus ลูกอมคอลิเฟนซีเล็กดีรสโตดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิกแท้หอมอร่อยเอโลวาลาวาแอคทีฟ RMF SSF จาก BBLAM มากกว่าเลือกได้ตามใจค่ะ
พุทโธพุทโธ